โดยดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ประชุมร่วมกับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ทุกแห่งทั่วประเทศคณะแพทยศาสตร์และโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ในสังกัดของกระทรวงเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับเพื่อรับมือให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นโดยไทยเองก็มีความพยายามในการดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อลดอัตราการแพร่กระจายของเชื้อโรคซึ่งท่านดร.สุวิทย์เองก็เปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับการแพร่ระบาดครั้งนี้นั้นคาดว่าอาจจะยืดเยื้อยาวนานซึ่งทำให้ต้องวางแผนรับมือในระยะยาวต่อไปเพื่อลดความตื่นตระหนกของคนในสังคมและสร้างความเชื่อมั่นด้านการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆทั้งในแง่การติดตามและตรวจสอบกลุ่มเสี่ยงการบริหารจัดการวัสดุอุปกรณ์รวมไปถึงสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตโดยจะอาศัยความร่วมมือจากพันธมิตรทุกภาคส่วนนะครับเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมและแนวทางการกู้วิกฤตการณ์สถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้ กรณีการติดตามและตรวจสอบกลุ่มเสี่ยงล่าสุดนี้นะครับทางอว.โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.นะครับก็ร่วมกับทางกรมควบคุมโรคสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.สำนักงานพัฒนารัฐบาลระบบดิจิทัล DGA มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้าและสมาคมการค้าเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีรายใหม่ TTSA นะครับทำการพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับชื่อว่า DDC Care เพื่อให้ทางกรมควบคุมโรคและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองใช้แอปนี้ในการสร้างระบบติดตามและประเมินผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 เป็นไปตามพรบโรคติดต่อปีพุทธศักราช 2558 นะครับโดยคาดว่าเมื่อแอปพลิเคชันนี้พร้อมใช้งานแล้วก็จะเริ่มใช้งานได้ที่ด่านตม.กว่า 50 แห่งทั่วประเทศนะครับ
เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการรายงานตัวทุกวันนะครับเพื่อดูว่ามีอาการอย่างไรก็จะมีแบบฟอร์มให้รายงานตัวนะครับถ้าพบว่ามีโอกาสที่จะป่วยนะครับเข้าข่ายที่ป่วยก็มีการติดต่อผ่าน 1422 นะครับเพื่อให้เข้ารับการรักษา ทีนี้ประเด็นที่ตามมาเวลาเข้ารับการรักษาเนี่ยก็จะมีการสอบสวนว่าไปไหนมาในช่วง 14 วันที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าประเทศนะครับและระบบดังกล่าวก็จะย้อนกลับไปดูนะครับ Location นะครับที่ผ่านระบบโทรศัพท์มือถือว่าท่านนั้นนะครับย้อนกลับไปแล้วในช่วงเวลาดังกล่าวไปอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ ก็จะช่วยลดภาระในการสอบสวนนะครับแล้วก็ บางทีก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะครับว่าผู้ป่วยได้เดินทางไปที่จุดใดบ้างนะครับก็ขอบคุณทางสปรหรือ BGA นะครับที่ดูแลในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Security ของระบบทั้งหมดนะครับไม่แน่ใจว่าข้อมูลทั้งหมดจะมี Security นะครับรวมถึงในระบบคลาวด์ต่างๆที่ provide เข้ามาในระบบด้วยทางธรรมศาสตร์ที่ช่วยดูเรื่องเกี่ยวกับแบบฟอร์มในการตรวจสอบนะครับ self check ให้กับตนเองนะครับ DEPA ที่ support ส่วนของสตาร์ทอัพที่เข้ามามีส่วน support งานดังกล่าวด้วยนะครับเป็น A ที่ support ในด้านของงบประมาณและการบริหารจัดการเข้ามาทำงานด้วยกันจากทุกภาคส่วนนะครับก็เชื่อว่าแอปพลิเคชันนี้จะช่วยสนับสนุนการทำงานของทั้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ทางกองควบคุมโรคนะครับกรมควบคุมโรคนะครับที่จะให้การทำงานในการจัดการเรื่องโควิด -19 มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ
นอกจากนี้นะคะทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมยังได้มอบหมายให้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นแกนกลางร่วมกับกรมควบคุมโรคเพื่อเป็นศูนย์ประสานงานความร่วมมือทางด้านการวิจัยโดยมีที่ตั้งของศูนย์อยู่ที่กรมควบคุมโรคค่ะซึ่งวช.เองได้เตรียมงบประมาณสนับสนุนการวิจัยเร่งด่วนไว้แล้วประมาณ250ล้านบาทด้วยกันโดยขณะนี้ได้ให้ทุนวิจัยไปแล้ว10โครงการในประเด็นเกี่ยวกับการศึกษาเชื้อและลักษณะพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมแบบจำลองทางคณิตศาสตร์เพื่อให้เข้าใจการแพร่กระจายของเชื้อและวิธีการวินิจฉัยและชุดตรวจเพื่อวินิจฉัยที่รวดเร็วแม่นยำรวมไปถึงการพัฒนายาและวัคซีนด้วยค่ะ